สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หลบไปอยู่นอกลำพัง ชีวิตวัย 37 ตูมตาม วศิน อดีตดารารุ่นเยาว์ยุค 90 หากย้อนกลับไปเมื่อราว 10-20 ปี หรือที่ใครๆหลายคนเรียกกันว่ายุค 90 ต้องเคยเห็นผลงานอดีตนักแสดงรุ่นเยาว์อย่างตูมตาม วศินมีปรีชาอย่างแน่นอน นอกจากนี้ในปัจจุบันตูมตาม วศินมีปรีชา ในวัย 37 ปี หลังจากไปศึกษาต่ออยู่ในสหรัฐอเมริกานิวยอร์ก วันนี้เรามีภาพล่าสุดของหนุ่มตูมตามมาฝากกัน ขอบอกว่ายิ่งโตยิ่งหล่อเข้มเลยทีเดียว นอกจากนี้ตูมตาม วศินมีปรีชาในวัย 37 ปี ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา และหันไปเอาดีทางด้านเชฟอาหาร เพราะทราบมาว่าหนุ่มตูมตามได้เรียนต่อที่สถาบัน สอนอาหาร ทำอาหาร และเบเกอรี่ชั้นสูง และเป็นเชฟประจำอยู่ที่เมืองบอสตัน นอกจากนี้ปัจจุบันตูมตาม วศินมีปรีชา ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้ว โดยหากย้อนไปเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ซึ่งหากย้อนกลับไปในอดีตนั้นตูมตาม วศินมีปรีชา เจ้าตัวเริ่มเล่นละครตั้งแต่อายุไม่เต็ม2 ขวบ มีผลงาน การแสดงละคร และภาพยนตร์มากมายหลายเรื่องเช่นแรงรัก รับบทเป็นลูกหมู ของแม่หนูดี สินใจเป่งพาณิชย์ ที่ทำให้แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ส่วนทางด้านชีวิตครอบครัว ตูมตาม วศินมีปรีชา เป็นทายาทบุตรชายแท้ๆของแม่ต้อยพิลาวัลย์ประสบศาสตร์อดีตนางเอก นักแสดงอาวุโสชื่อดัง ส่วนบิดาคือพลตำรวจตรีเอกรัตน์มีปรีชา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับแม่ต้อย พิลาวัลย์ประสบศาสตร์ ว่าจากไป แต่แท้จริงแล้วกลับไม่ใช่อย่างนั้น โดยภายหลังแม่ต้อยพิลาวัลย์ประสบศาสตร์ ได้ให้สัมภาษณ์ว่าร่างกายยังแข็งแรง ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรค่ะ นี่ก็กำลังจะไปอเมริกา ได้วีซ่ามาเรียบร้อยแล้ว ไปอยู่กับทายาทที่โน่น เพราะน้องตามตูมตาม วศินมีปรีชา เขาก็เป็นเชฟอยู่ที่บอสตัน จะมีละครให้เห็นอีกไหมคะ คิดว่าระยะยาวนี้คงจะไม่มีให้เห็น เพราะจะไปอยู่กับทายาทที่อเมริกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก homeissuranceworld.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ